เมื่อก่อนนี้เนาะเราก็เคยไปสัมภาษณ์กันกี่ปีมาแล้วคะ
ใช่ทำร้าน ทำร้านอาหารตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ไหมที่พี่ไปเยี่ยมร้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะรถเปิดปี สองพันสิบ ร้านอาหารโรแต่ที่ที่ในตัวเมืองนะคะ
นี้มาทำที่กิจการของสปาอย่างเดียว
แต่ตอนนี้มาทำ ค่ะทำที่นี่อย่างเดียวแล้วก็เอ่อเปิดได้วันที่ สิบแปด นี้ครบรอบ หก ปีค่ะ
อ๋อต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่า success ไหมก็ก็ดีดีค่ะ ดีแต่ว่าขาดพนักงานอย่างเดียวคือ
ยุ่งระดับเกินสิบแต่ได้ยินแว่วๆว่าจะมีการขยายสาขาอีก
อยากขยายค่ะ แต่ว่าก็รอรอพนักงานด้วยค่ะคุณพี่ด้วยความ
หายากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเราจะโรยให้แบบให้ลูกค้ารู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะ
อืม
แบบว่าอุ้ยเห็นแล้วว้าว คือ
ที่ทำ
relax นี่ก็คือแบบว่าไม่อยากให้คนที่นี่ดูถูกเราอุ้ยนวดไทยเหรอหนูก็อยากกู้หน้ากู้ตาให้คนไทยด้วยนะคะ ที่ที่สำคัญ
สวยงาม
ค่ะ
หอมด้วย
ใช่ค่ะ มาที่นี่ก็ได้เรียนรู้หลายอย่างมากค่ะทำทั้งร้านอาหารทำฮอริกา แล้วก็มาเปิดบ้านนวดเนี่ยค่ะ
เราไม่ทราบว่าทำไมสนใจธุรกิจด้านนี้
ด้านนี้คือตอนรถทำร้านอาหารพี่คืองานมันหนักมาก แล้วก็ร่างกายนี่ก็คือแบบว่าเหนื่อยแบบสุดเลยค่ะ ไหล่แขนติดยกไม่ขึ้น คือต้องรักษาแล้วค่ะ คือก็พยายามไปรักษา ไปรักษาคือรักษายังไง ไปเมืองไทยก็กลับไปนวดเลยค่ะ ถึงได้เชื่อว่าการนวดมันช่วยได้จริงๆค่ะ
อืมคืออยากรักษาคนที่เขา
ใช่ค่ะ
เจ็บอะไรแล้วเรารู้ว่าความเจ็บนั้นมันมันแค่ไหน
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ คือตรงนี้คือแบบว่าเหมือนกับเวลาเราเจ็บแล้วมีคนนวดเราถึงแบบว่าถูกใจแบบนี้คือช่วยเราแบบนี้มันเหมือนกับว่า โอ้ถ้าใช้คำว่าตายแล้วเกิดใหม่มันก็จะเยอะเกินไปแต่มันแบบว่า พีซเลยค่ะ คือตรงนี้คือรถก็ได้ยินลูกค้าคืออย่างนี้กับเราบ่อยมาก คือเราช่วยเขามันก็เป็นความสุขด้วยค่ะ แล้วก็เป็นรายได้ของเราด้วย แล้วก็เป็นการช่วยอนุรักษ์แผนแพทย์แผนไทยเราด้วย การนวดไทยเราด้วยค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ได้ตังอย่างเดียวได้สามอย่างเลยค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นเราทำร้านอาหารนะนวดเป็นแล้วหรือยังหรือว่ามาเรียนเสริม
อ๋อตอนหนูอยู่เมืองไทยเอาจริงๆแล้วหนูก็นวดเป็นนะคะ แต่รักที่จะทำร้านอาหารมากกว่าค่ะคือ
อืม
พอพอเริ่มร่างกายแบบ ปวดเจ็บตรงนู้นตรงนี้มั่งแล้วก็ที่เมืองไทยพ่อแม่ก็ เก็บแขนเก็บขาโอดโอยคือหนูแบบหนูก็ช่วยคือแบบว่าเออให้หมอไปนวดพ่อกับแม่ที่บ้านเลยนะคะแล้วก็แบบว่าเออถ้าดีขึ้นเราก็อยากช่วยคนนะมันก็เป็น เหมือนกับว่าคำปณิธานหรืออุทานไว้ว่าโอเคถ้ามันช่วยได้จริงๆเราก็อยากช่วยคนด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ช่วยจริงๆช่วยได้จริงๆลูกค้าช่วงโควิดแกแกนัดผ่านะคะคือก่อนโควิดแกนัดผ่าพอนี้เป็นลูกค้าประจำที่บ้าน
อืม
เขาให้เขาให้หนูไปนวดให้เขาก็ไม่ต้องผ่าเลยคือมัน Amazing มากคือเขาต้องแบบว่า
โอ้ใช่
เห็นเราเนี่ยต้องวิ่งกอดวิ่งหอมเราไอ้ผู้หญิงแกอายุหกสิบกว่าแล้วนะคะ แกเดินสะโพกแกมีปัญหาสะโพกเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องผ่าตัด
ขา แกไม่ต้องผ่าเลยแกมานวดรถแต่ว่า
โอ้ดีจังเลย
มันก็เราก็บอกเขาว่าอ่าฉันไม่ได้เป็นหมอรักษาโรคนะแต่ก็เรียนมาอยู่แต่ไม่ได้มีใบถูกต้องที่นี่นะแต่ก็รู้จักอนาโตมีอยู่ ถ้าช่วยคุณได้ก็ช่วยพอเรานวดเขาได้แล้วบอกเขายังไงเขาก็เชื่อนะคะแบบว่า ถ้าอยากหายนะเริ่มแรกมันก็ต้องแบบว่าอาทิตย์หนึ่งสองครั้งคุณไหวไหมมันก็เขาก็โอเคคือเขา
ต่อเนื่องแหมถ้าหายทำไมไม่อ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้แกแกหายดีแกก็ไม่ค่อยได้เจอแกแล้วค่ะนานๆแกจะมาทีค่ะ
อืม คนที่จะไปหาหมอเนี่ยนะต่อเมื่อเขาป่วย <laughs> ถ้าเขาหายก็สบายดีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ถ้าจะเป็นกันทุกคนเนี่ยพี่ก็อย่างนั้นเหมือนกันปวดฟันนี่จะไปหาหมอฟัน
ค่ะ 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 ถ้าเขา คนที่นี่ก็เข้าใจอยู่นะคะอย่างเราก็เหมือนกันบางคนก็ต้องใช้เงินระมัดระวังถ้าไม่เจ็บไม่เป็นจริงๆก็เขาก็ไม่ยอมจ่ายหรอกถามว่าที่เรานี้ต้องต้องนวดจริงๆต้อง
ค่ะ
ต้องให้ใจเขาด้วยไม่ต้องไม่ได้ใช้มืออย่างเดียวบางทีลูกค้าเขาก็บอกอืมเขาก็นวดดีนะแต่ว่า ก็ยังสู้เธอไม่ได้บางทีเราก็ต้องแบบว่า
อื ม
make อ่าอ่าหลอกหยอกล้อกับลูกค้าด้วยเพราะว่าฉันน่ะใช้ใจด้วยนะนวดไม่ได้ใช้มืออย่างเดียว
<laughs> ใช่
ถ้าเรารักที่จะนวดจริงๆเราต้อง มีตรงนี้ด้วยค่ะไม่ใช่เราคิดแต่อยากได้ตังค์อย่างเดียวนะคะ
อืม
ค่ะถ้าเราไม่มีตรงนี้แขกลูกค้าก็จะไม่ติดนะคะไม่ไม่ค่อยติดมือเราบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบแต่ว่าเราก็จะจุดไว้ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะให้เราดับ เนี่ยค่ะ
อ๋อเอาไว้ตรงนี้
ค่ะที่จะเห็นแบบว่า
อ๋อ
ค่ะมันก็จะสวยแต่ว่า
ค่ะ โอ้ยนี่เป็นเทคนิคที่แบบ
ใช่คือเรา
มีเสน่ห์มากเลย
เอ่อดีเทลเล็กๆน้อยๆเราต้องเราต้องมีนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ